หลวงพ่อไม่ได้พูดเข้าผู้ใดใครผู้หนึ่งนะหลวงพ่อพูด เป็นกลางๆเป็นธรรมะ ให้พวกเราท่านทั้งหลายเกิดได้ทั้งนั้น แต่พระอรหันต์ตาบอดได้ไหมได้ พระรูปเป็นพระอรหันต์หูหนวกได้ไหมได้ แต่พระอรหันต์เป็นบ้าเนี่ยอันนี้เราไม่กล้าพูดนะ ไม่กล้าพูดแต่ว่า อาชัญญาวิปลาสหลงหลุมพระอรหันต์หลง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 ลืมลืมได้ไหมได้ สัญญาสังขารของพระอรหันต์ก็คือพวกเราเนี่ยพระอรหันต์ตายเป็นตายได้ พระอรหันต์นี่หัวเราะได้ไหมได้ พระอรหันต์ร้องไห้ได้ไหม คนก็เลยสงสัยว่าหลวงตาร้องไห้พระอรหันต์ทำไมร้องไห้ ดังไปทั่วโลกอีกเหมือนกันในจุดนี้นะ หลวงพ่อก็บอกเอาในเมื่อพระอรหันต์ร้องหัวเราะได้พระอรหันต์ก็ต้องร้องไห้ได้หรือวะ แต่ว่าท่านร้องไห้ไม่ใช่ว่าร้องไห้ด้วยเหตุเสียอกเสียใจอย่างอื่นนะ คล้ายๆกับว่าสมัยนั้นเราน็อกกิเลสอยู่ลงได้อย่างโอ้โห ทำไมเราจึง มีความสามารถถึงขนาดนั้นวะเนี่ย ท่านก็มีปีติน้ำตาไหลพูออกมาเลยทีนี้คล้ายๆว่าท่านน็อกกิเลส ในจิตในใจท่านเกิดมากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติ แต่บัดนี้ท่านน็อกกิเลสลงได้อย่างที่วัดดอยธรรมเจดีย์ใช่ไหมล่ะ จากนั้นท่านคิดขึ้นมาเมื่อไรก็ตื้นตันในจิตในใจให้ น้ำตาก็แสดงออกมาทางนอกนะท่านไม่ได้ร้องไห้กับคนนั้นเสียเงินคนนี้ เสียทองคนนั้นตายคนนี้ล้มนะร้องไห้กับเขาท่านไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะอันนี้เราก็ต้องคิดดูให้ดีเหมือนกันนะอันนี้หลวงพ่อก็ไม่ได้ปกป้องหลวงตาเหมือนกันนะอันนี้เป็นให้แนวความคิด กับลูกกับหลานกับทุกคนให้เป็นแนวความคิดให้พวกเราได้ศึกษานะ อย่างพระอาจารย์ชีในหลวงพ่อก็เคยยกขึ้นมา อาจารย์ชีโกนธัญญาวปะพัทยมหานามอาจารย์ชีองค์สุดท้ายนะ ท่านอยู่มาอายุมั่นอยู่นานๆมานานมาท่านก็หลงลืมท่านก็ลืมท่านนั้นท่านก็หลงท่านลืม แค่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ทำไมคือว่าพระอรหันต์เนี่ยมีสติ มีมหาสติมีมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญาอัตโนมัติไม่คำว่าหลงลืมไม่มี แต่ว่าทำไม อาจารย์ของเราเนี่ยหลงหลงลืมลืมเก็บของไว้ที่นี่ก็หายไปเลย เราก็เลยยุ่งเหยิงเลยเก็บของอาจารย์ลืมเหมือนกันนะ อาจารย์ของเราเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระอรหันต์ปลอมหรือเป็นพระอรหันต์เทียมว่าเนี่ยลูกศิษย์ลงสงสัยเลยทีนี้ เป็นพระอรหันต์เทียมหรือเป็นพระอรหันต์จริงว่า เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังหรือเปล่าถึงว่าอาจารย์ของเราเนี่ย จากนั้นท่านอาจารย์ชี้ท่านก็รู้ใช่ไหมล่ะ ให้พวกท่านไปถามไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าสิว่าเรามันหลงลืมมันหลงลืมจริงๆนะ ให้พวกเธอท่านทั้งหลายไปถามพระพุทธเจ้าว่า พระอรหันต์มีส่วนที่จะหลงลืมไหม พระเหล่านั้นก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าข้าพระองค์มากราบทูลถามเพราะอาจารย์ พันพระอาจารย์ชี้ให้ข้าพระองค์พวกข้าพระองค์มากราบทูลถามพระพุทธเจ้าค่ะ จะว่าพระอรหันต์นี่ มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะหลงลืมได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์บอกว่าพวกเธอทั้งหลายให้ไปถามอัจฉริดูสิ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ดูในใจของท่านท่านหลงลืมไหม ถ้าว่าหลงลืมอย่างอื่นสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาเป็นของธรรมดาสัญญาและสังขารมันคงหลงลืมได้ แต่ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในหัวใจของท่าน ท่านหลงลืมไหมถ้าหลงลืมจุดนั้นจะไม่ใช่ละถ้าไม่หลงลืมอยู่จนว่าจุดนั้นเป็นจุดที่สำคัญจุดอื่นจะหลงลืมไปไม่มีปัญหามันหลงลืมได้ มนุษย์ของเราก็ต้องสัญญาคือความจำได้ไม่รู้ต้องเสื่อมสังขารคือความร่างเกินแก่ ตั้งแต่เฒ่าตั้งแต่เด็กขึ้นมาก็แก่เฒ่าไปชราร่างกายของพระอรหันต์ก็แก่ไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะหนุ่มไปข้างหน้านะหัวงอกหัวเก๋าฟันหลุดเหมือนกันนะตาฝ้าฟางเหมือนกันนะพระอรหันต์นะ แต่ว่าอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ในใจของท่านในพระทัยของท่านอันนั้นท่านลืมไหม ถ้าไม่ลืมใช้ได้ไปถาม อาจารย์ครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อริยสัจอยู่ในใจของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ลืมโอ้ยจุดนั้น เป็นภูเขาเหมือนกับภูเขาชิเนนุราชภูเขาหิมาลัยอยู่ในใจของเราคำนั้นไม่ลืม ไม่ลืมในหัวใจของเราเลย อริยสัจในหัวใจของเรา นี่แหละอันนี้ก็คือ พระในครั้งพุทธเจ้าก็เคยถามมาแล้วนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นหลวงพ่อได้ค้นคว้าศึกษามาได้ฟังจุดไหนมา จุดไหนที่จะเป็นประโยชน์เป็นแนวความคิด ในคนยุคนี้สมัยนี้หลวงพ่อก็มาเล่ามากล่าวให้ลูกหลานได้ฟังนะ เป็นแนวความคิดให้ลูกหลาน